OPPO A98 5G ในราคา 7,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องหรือมาแนะนำ OPPO A98 นะครับ ในราคา 7,000 บาท RAM 8 ROM 256 GB สี Blue SuperVOOC Charge 67 วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้แถมอะแดปเตอร์มา ตอนแรกว่าจะไปเอาค่ายหนึ่งมาแล้ว ค่ายหนึ่งเขาไม่แถมอะแดปเตอร์ โอเค เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้ดูกันก่อนนะครับ แล้วก็พรีวิวกันคร่าวๆ จริงๆ แล้วตัวนี้เปิดตัวมาปี 63 แต่ว่าตอนนั้นราคาเปิดตัวอยู่ที่ 10,900 ทุกคน แต่ตอนนี้ก็ลงมาเกือบ 3-4,000 บาท เป็น Snapdragon 695 ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับสายเกม เน้นใช้งานทั่วไปครับ กล้องก็ถือว่าสวย เดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันก่อนเลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็คือแถมแผ่นรองโทรศัพท์มาเฮ้ย อย่างน้อยๆเขาก็ยังแถมนะ แล้วก็แถมอะแดปเตอร์ชาร์จไวด้วยนะครับ SuperVOOC 67 วัตต์นะครับ ชาร์จไวก็คือข้อดีเลย แต่ถ้าเป็นค่ายบางค่ายหรือค่ายอื่นๆ แล้วกันก็คือไม่แถมอะแดปเตอร์ ไม่แถมหูฟังไม่ติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น OPPO ยังแถมมาให้อยู่ แล้วก็สายชาร์จนะครับ USB-C นะครับ นี่จะเป็นสายชาร์จ USB-C นะครับ ซึ่งบางค่ายก็เป็น Type C ทั้งสองฝั่ง แต่ว่าตัวนี้ยังเป็น USB อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือชาร์จแป๊บเดียวอ่ะเต็มแล้วนะครับ นี่อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องตัวนี้ก็จะมีคู่มือแล้วก็เคสใสแถมมาให้นะครับ ก็ยังดีนะ ยังแถมเคสใสมาให้ทุกคน เคสก็ถือว่าโอเค ไม่ได้เคสแบบถูกๆ 40 บาท 50 บาทนะ แล้วก็เข็มจิ้มถาดซิมนะครับ แล้วก็คู่มือ เทียบกันที่คะแนนตามเว็บไซต์ข้อมูล Snapdragon 695 กับ 720G จะได้ 400,000 กว่าเลย ถ้าเป็น 720G ก็ประมาณ 380,000 ตัวนี้ก็จะเป็น Geekbench นะครับผม 916 กับ 756 ซึ่งถือว่า 695 แรงกว่าตามข้อมูลที่เว็บไซต์เขาวัดผลมา ส่วนสเปคกันคร่าวๆเลยจะเป็นหน้าจอ 6.72 นิ้ว RAM 8 ROM 256 กิกนะครับ เครื่องที่ได้มา แล้วก็ Snapdragon 695 ความเร็ว 2.2 เลยนะทุกคน กล้อง 64 ล้านบวก 2 ล้าน แล้วก็บวก 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องได้ 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับ Android 13 ColorOS 13 แบต 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จไว 67 วัตต์ แล้วก็ SuperVOOC Charge ด้วย ได้อะแดปเตอร์มา ดีไซน์ถือว่าค่อนข้างสวยมาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับผม ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี blue นะครับ สีฟ้าเขาเรียกกันสีฟ้าทุกคน นี่โอ้โห ขอบเหลี่ยมบางสวยมากนะครับ กล้องนี่โอ้โหดีไซน์ออกมาแบบ ออกแบบดีไซน์ออกมาได้สวย ไล่เฉดสีด้วยนะ ดูในกล้องมันจะออกสีฟ้าไปเลยทุกคน แต่ว่าถ้าไปดู มุมนอกแล้วก็โดนแสงเนี่ยจะออกสีอื่นนะครับ แบบค่อนข้างสวยมาก แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นช่อง Type C นะครับ มีช่องแจ็ค 3.5 มิลให้เรา ขอบเหลี่ยมค่อนข้างสวยนะ ด้านข้างใส่ได้2ซิมนะครับ ด้านบนก็มีไมค์ตัดเสียงรบกวน ค่อนข้างถนัดมือดีไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับ กล้องตรงกลาง แล้วก็รุ่นนี้เขาติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้จะได้หน้าจอมา 120 Hz ด้วยนะครับ กล้องตรงกลาง ดีไซน์ไอคอนการจัดเรียงออกมาได้สวย แล้วก็วอลเปเปอร์ดูหน้าจอมันสีสดมาก แต่ว่ามันอาจจะโดนแสงไฟสตูดิโอที่ผมถ่ายนะ อาจจะดูซีดๆหรือสีขาวๆหน่อย ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ มันแถมแอปมาให้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเกมอะไรก็ไม่รู้เข้ามาให้ บางอันก็ไม่ได้ใช้เลย เน้นเล่นเกมได้ ถ่ายรูป ใช้งานทั่วไป งานพรีเมียมในส่วนของดีไซน์แบบนี้ ผมว่ามันก็ คุ้มอยู่นะ กับราคา 7,000 7,900 หรือ 8,500 ถ้าเป็นราคาทั่วไปที่ร้านเขาขายก็จะอยู่ประมาณ 8,500 แต่ถ้าเป็นราคาที่ร้านที่ผมไปซื้อมา ผมขึ้นไว้ให้ในบิลแล้วกันเนาะ ไปหาในมาบุญครองชั้น 4 นะครับ แล้วก็สเปคก็ตัวนี้จะเป็นแรม 8 นะทุกคน แต่ว่า มือถือรุ่นใหม่ๆแล้วกันที่ขยายแรมด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นถึง 16 กิกเลย ส่วนของกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องหลังเนี่ยจะเป็น 64 ล้านพิกเซล แล้วก็ 2 ล้าน แล้วก็ 40x นะครับ ส่วนกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับผม ส่วนการถ่ายวิดีโอเนี่ยเสียดายนะ ได้แค่ 1080p 30 frame rate ราคาตั้ง 10,900 อ่ะทุกคนจริงๆแล้วมันน่าจะได้สัก 60 frame rate ยังดีกว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยส่วนมากก็น่าจะเน้นถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่มากกว่า ถ้าใครที่แบบซื้อมือถือ Oppo มา มีลูกเล่นนะครับ รูปถ่ายบุคคลนะครับ แล้วก็โหมด Pro โหมดต่างๆ ให้เราปรับแต่งนะครับ HD Pixel นะครับ โหมด Panorama Slow Motion ก็มีให้เรานะ แล้วก็พวกสติกเกอร์นะครับ ในส่วนของการปรับแต่งหน้าลงหน้าเรียวก็มี ซึ่งก็ถือว่ามีฟีเจอร์ให้เราใช้งานค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับ โหมดถ่ายภาพกลางคืน แล้วก็ส่วนในส่วนของกล้องเนี่ยจะมีโหมด AI นะครับ แล้วก็ให้เราถ่ายรูปแบบสวยๆในการปรับแต่งแล้วก็โหมด HDR ก็มีนะครับใครที่แบบว่าชอบถ่าย TikTok นะครับ ก็เน้นในส่วนของกล้องหน้า กล้องหน้านี้จะเป็น 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับ กล้องหน้าก็ถือว่าสวยชัดดีนะครับอาจจะโดนแสงไฟสตูดิโอที่ผมถ่ายหน่อยนะ กล้องอาจจะดูซีดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็หน้าจอ แล้วก็มีลูกเล่นเราในส่วนของฟิลเตอร์นะครับ retouch ให้เราปรับแต่งค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ส่วนการเล่นเกมนะครับ ถ้าไป test ในส่วนของเกมสเปคสูงๆพวกเกนชินก็เล่นได้นะครับ หรือว่า เกม PUBG RV Free Fire นะครับ อย่างเกมที่ผมเอามาลองเล่นให้ดูก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้ว นะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปลอง test ในส่วนของเกม อื่นๆให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เล่นได้แบบลื่นๆเลย Snapdragon 695 สเปคก็ยังถือว่าแรง แล้วก็อาจจะเปิดตัวมานาน แต่ก็ยังถือว่าแรง แล้วก็ลื่นไหลในส่วนของการ touch screen หน้าจอ 120 Hz เลย ในงบราคาประมาณ 7,000 บาทถึง 8,000 บาทนะครับ เน้นใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้ ดีไซน์สวยแถมอะแดปเตอร์มานะครับ แล้วก็ติดฟิล์มอะไรมาให้เราครบ เรียกว่ามีของแถมแล้วก็สเปคถือว่าดีเลยนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ